สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อคนโสด และคนโสดที่มีคนคุยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะ ได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ชาวมีนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน และชาวพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ถึง สิบห้า ธันวาคมนั่นเองค่ะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักนะคะ แบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านในฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ คนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ คนโสดชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสด ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สามไม้เท้าค่ะ เป็นไพ่สี่ไม้เท้านะคะ ไพ่เดอะมูนค่ะ และเป็นไพ่คิงถือถ้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสด ในอดีตที่ผ่านมานะคะ สาเหตุที่ทำให้คุณกลายเป็นคนโสดนะคะ หนึ่งเลยนะ คุณอาจจะไป เขาเรียกว่า ไปคุย ไปคบนะคะ เอ่อ กับความสัมพันธ์กับใครคนใดคนหนึ่งที่ เอ่อ ไม่ว่าง ไม่ว่างในที่นี้หมายถึงว่า เขาไม่ได้โสดจริง อืม เขามีพันธะภาระผูกพัน เอ่อ เป็นคนที่ มีครอบครัวแล้ว แบบนี้ก็ได้นะคะ อืม ทำให้ตัวเราต้อง ต้องถอยออกมานะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ถูกต้องนั่นแหละ เป็นคนที่มาก่อนนั่นแหละ แต่เขาอาจจะดึงคนอื่นนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์ทำให้ตัวเรารู้สึกว่า เราอยู่ไม่ได้มันไม่ใช่แบบนี้ก็ได้นะคะ สองนะคะคุณอาจจะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน อืม นะคะความสัมพันธ์ที่ต้องรอคอยมองไม่เห็นอนาคต ไม่รู้จะต้องรออีกนานสักเท่าไหร่ นะคะเลยเลือกที่จะเดินออกมาแบบนี้ก็ได้นะคะอืมเนาะ ก็เอ่ออันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะที่เป็นสาเหตุเบื้องต้นเนาะที่ทำให้ตัวคุณ กลายเป็นคนโสดมาจนถึงทุกวันนี้นะคะอืม หรือบางคนก็คุยกับชาวต่างชาตินะมันไกลจนเกินไปจนเราไม่อยากจะรอต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรักของคนโสดนะคะและคนโสดที่มีคนคุยชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในเดือนสิงหาคม จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างในเรื่องราวของความรักมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่หกไม้เท้าค่ะ บางคนก็ชีพจรลงเท้านะคะเดินทางอย่างเดียวเลยเนาะ ชาริออตค่ะ ไพ่ The Magician นะคะ และเป็นไพ่แปดไม้เท้าค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะทั้งคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนสิงหานี้นะคะชีพจรลงเท้าจริงๆคุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลนะคะแล้วมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอได้พูดได้คุยกับกับ คนใหม่ๆ เออกับคนรอบข้างจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างมากยิ่งขึ้นนะคะคุณอาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่ได้เริ่มต้นที่จะทำความรู้จักกันแบบนี้ก็ได้นะถ้าหากว่าคุณเปิดใจนะคะอืมเนาะ เอ่อถ้าหากว่าไม่ใช่ในเรื่องราวของการเดินทางก็อาจจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าทางออนไลน์ก็ได้นะคะอืมเนาะกับชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นมาชัดเจนเช่นเดียวกันนะคะแต่ก็มีโอกาสค่ะที่จะได้พบได้เจอได้พูดได้คุยกับใครสักคนหนึ่งนะคะมีโอกาสเหมือนกันอาจจะเป็นคุณที่ทักเขาก่อนหรือเขาที่มาทักคุณก่อนแบบนี้ก็ได้นะคะ อืมเนาะ ก็ลองลองดูก็ได้ค่ะเพราะว่าก็มีโอกาสที่จะได้ทำความรู้จักกับคนใหม่ๆนะคะอืม ก็สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่แล้วนะคะก็มองว่าในเดือนนี้ก็ยังมีการสื่อสารนะคะอย่างสม่ำเสมอเนาะแต่ในเรื่องราวของเอ่อสถานะสถานะความสัมพันธ์อะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ได้มีการพัฒนา นะคะอืมประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในส่วนของคนที่มีคนคุยอะค่ะมาดูความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเป็นอย่างไรขอดูของชาวธาตุน้ำก่อนนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะที่มีต่อคนที่คุณคุยอยู่นะคะคุณคิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับเขามาดูกัน ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สิบดาบนะคะ สามถ้วยค่ะ Hermit ค่ะ สองดาบนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เอ่อ คนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นชาวราศีกันลัคนากัน ราศีมีนลัคนามีนนะคะ ราศีกรกฎลัคนากรกฎ ชาววันพุธ ชาววันจันทร์นะคะ อืม เนาะ เอ่อ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ คุณคิดรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ เอาจริงๆแล้วตัวคุณรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะ ที่ทำไมมันถึงมันช้าจังเลยอะ เออ ทั้งๆที่ รู้สึก คุณรู้สึกดีกับเขามากๆอะ ความรู้สึกคือมันนำสถานะไปแล้วอะ อืม ประมาณนั้น แล้วคุณก็ คุยกับคนคนนี้อาจจะคุยกันมานานแล้วด้วยนะคะ มากกว่า สามเดือน หกเดือนอะไรอย่างเงี้ย เออ นะ แล้วก็รู้สึกว่า เออ ทำไมความสัมพันธ์มันช้าจังเลยอะ มัน สามเดือน หกเดือนแล้ว แต่ว่ามันยังไม่มีการพัฒนาเลยใดๆนะคะ เขา จะเลือกเราจริงๆไหม เขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ คุณก็ยัง เอ่อ เดาใจเขาไม่ออก อืม นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รู้สึกว่าตัวคุณก็ยังไม่ได้อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันจบ นะคะ เพราะคุณรู้สึกว่ามันยังไม่ได้เริ่มเลยอะ มันจะจบได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของคนคนนั้น คนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดถึงคุณคนที่คุณคุยอยู่นะคะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะเป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ เป็นชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู เอ่อ สิบเหรียญค่ะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ไพ่เจ็ดถ้วยค่ะ น้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ และเป็นไพ่สามเหรียญนะคะ เอ่อ คนคนนั้นคิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เอาจริงๆแล้วตัวเขาก็รู้สึกดีกับคุณนะคะ เอ่อ รู้สึกอยากทำความรู้จักกันมากขึ้น รู้สึกอยากที่จะ เอ่อ พัฒนาความสัมพันธ์ แต่ว่า เหมือนตัวเขายังไม่ได้ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ จริง จริงจังขนาดนั้นอะ มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่จะต้องนึกถึงเรื่องนี้อะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันรู้สึกว่าตัวเขาอะอาจจะยังมีภาระมีความรับผิดชอบหรือมีอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะต้องทำก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์การที่มีคุณอยู่เขาก็อุ่นใจ การที่มีคนคุณอยู่เขาก็รู้สึกดีรู้สึกสบายใจ นะคะ อืม แต่แต่แต่เหมือนกับว่าตัวเขาก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะพัฒนาให้มันแบบไปไกลมากไปกว่านี้ นะคะ แต่เขารู้สึกดีกับคุณนะที่ที่ที่มีคุณอยู่ มีคุณคอยปรึกษา มีคุณคอยที่จะแบบเป็นกำลังใจให้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขานะคะสำหรับชาวธาตุน้ำที่มีคนคุยเนาะที่มีอ่าเป็นความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า ในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่า outcome มันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ outcome ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ไพ่สิบไม้เท้าค่ะ หนึ่งเหรียญนะคะ และเป็นไพ่คิงถือเหรียญ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ที่เป็นคนโสดสำหรับคนที่โสดแบบสนิทเลยนะ อืม โสดแบบไม่มีใครเลยอะ่ะ มันรู้สึกว่าตัวคุณจะโฟกัสในเรื่องราวของการงานการเงินความมั่นคงในชีวิตของคุณ นะคะ ในเรื่องราวของความรักก็คือพักไว้ก่อนเลย เพราะว่าตอนนี้คุณอาจจะมีภาระความรับผิดชอบ มีหน้าที่ที่จะต้องแบกเยอะแยะมากมาย ต้องทำก่อนนะคะ ประมาณนั้นสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะ ก็ก็ยังคุยอยู่ค่ะ แต่ก็ยังไม่ยังไม่ได้มีการพัฒนาใด ๆ หรือมีการพัฒนาแต่ว่ามันช้าเหลือเกิน แล้วคุณต้องเป็นแบบเดอะแบกในความสัมพันธ์น่ะ คุณต้องผลักความสัมพันธ์ไปข้างหน้าอะไรเงี้ย มันก็อาจจะเหนื่อย แต่ถามว่ามันมีการแบบ พลัดพรากกันไหม มีการจบกันไหมก็ยัง นะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในส่วนของไพ่ทาโร่อยากให้คำแนะนำอะไร ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ขอดูคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Strength ค่ะ เก้าไม้เท้านะคะ ไพ่สี่ดาบค่ะ เดทค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสด และเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในเรื่องราวของคนโสดที่โสดสนิทไปเลยอะค่ะไพ่บอกว่าในช่วงระยะเวลานี้มันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะโฟกัสในเรื่องราวของความรัก เพราะว่าถ้าหากว่าคุณโฟกัสในเรื่องราวของความรักแล้วอะค่ะ ในเรื่องราวของการงานการเงินชีวิตของคุณมันจะอาจจะหนักแล้วก็จะเหนื่อยมากไปมากกว่านี้ คุณอาจจะไม่มีเวลาเลยก็ได้ นะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะสำหรับคนที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่ทาโร่บอกว่าอืมเอาจริงๆแล้วอ่ะคุณก็น่าจะพยายามกับความสัมพันธ์นี้มานานพอสมควร ถ้าหากว่ามันไม่ชัดเจนหรือว่ามันยากมากจนเกินไปจนบางครั้งบางทีมันมันสร้างความ toxic ให้กับตัวคุณ มันสร้าง energy ลบทำให้ เอ่อ performance ในการงานของคุณ ในการหาเงินของคุณ ความสุขในชีวิตของคุณมันมันเหลือน้อยหรือมันแทบจะไม่มีเลย แล้วมันกระทบกับ กับทั้งหมดของชีวิตคุณอะไพ่บอกว่าพักก่อนไหม นะคะ พักก่อนไหม รักษาใจก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเนาะไพ่อยากให้คุณดูแลตัวเองให้ดีมากกว่านี้นะคะ ก่อนที่จะ ดึงใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตแล้วมันก็หนักหรือว่าเหนื่อยมากจนเกินไป นะคะ ก็เอาที่พร้อมเนาะประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยแม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ